ก็โอเคครับกราบสวัสดีครับคนดูทุกท่าน ก็วันนี้เราจะ ไปเล่น ซี วี สี่ จัดอันดับนะครับ ว่ามันจะตึงขนาดไหน ว่าผมจะให้เขาแบกหรือ ให้ทีมเอ้ยหรือผมจะแบกทีมนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พอดี ช่องผมอยู่ สี่ร้อย นะครับ ต้องการให้ถึง หนึ่งพัน นะครับ ช่วยๆหน่อยนะครับ ไปแล้วเราเข้าไปในคลิปกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีมเรามีกล้ามทองว่ะ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว อ่ะ โอเค มาดูกันว่า ทีมหรือเราที่จะแบกนะฮะ ก็ ทุกคนก็หัดเล่นลิงเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวโคนอมันก็จะ nerf แล้วนะฮะ ขึ้นโดนตรงไหน เฮ้ย ระเบิด ล็อกไม่ได้อะ
First blood.
หัวแตกหนึ่งนะฮะ
ช่วยด้วย
ไม่ชุบกันนะชุบกันไหม เฮ้ย ตอนที่ เขียมันชาร์จมา มันมาชาร์จฮะ เอาละ ตอนนี้ที่เราตกอยู่ในที่นั่งลำบากนะฮะ หลังมา ไม่มาเว้ย เฮ้ย มา
Double kill.
แตก ในเมื่อเราใส่ชุดเชิงตึงของบาวานะเราก็ต้องเล่นให้แบบ ให้มันเหมาะกับบาวานะนะฮะ นี่เขาให้ใจเราด้วย เดี๋ยวจะเรียนแบบบาวันหมดเลยนะ ครับแต่ อืม ทีมเรารีบอ่ะ งี้ก็ชิบหายผมดี วิ่งมาตรงๆหัวแตก
Double kill.
วิ่งตรงๆหัวก็แตกสิครับ ฮันแน่ มาปาระบงปาระเบิด ใครก่อน โอ้โห
Double kill.
วันนี้เราต้องซื้อปืนที่เราเล่นไอวอลได้นะฮะ <laughs> เล่นอะไรกัน เอ่อ เสียงผมมันจะแปลกๆหน่อยครับ เพราะผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแล้วแบบไม่กล้าออกเสียงอ่ะ ผมเป็นคนขี้อายครับ เพราะเสียงผมไม่หล่อแบบคนอื่น
First blood.
อ่า ตอนนี้ เขาวิ่ง เขาวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วนะ ก็ผมจะดูฝั่งนี้ไว้
Double kill. Double kill.
โอ้ ผมแบกอ่ะ ให้เหมาะกับกล้ามทองน้อย เล่นให้เหมาะกับกล้ามทองน้อย วัยรุ่น อย่าให้บาวัน บาวัน Texas ต้องเสียใจ บาวันเขาเล่นยังไงนะ อ่า สู้ได้ไหมเนาะ อุ้ย เสียงใน เหมือนเขาดันไปฝั่งนู้นหมดนะ ผมก็พยายามดันไปนะฮะ เฮ้ย
First blood.
เราตั้งไอ้ว่าผิด อุ้ย โดนมาเลยแท้ คนโดนล้อม
Double kill.
อุ้ย ไม่ไหวเลยดูดิ หกสองศูนย์ศูนย์ ดูเขาเดียวหกสี่สาม หกสี่สามหนึ่งอ่ะ ไม่เอาแล้วเนี่ย เกมนี้เนี่ย เขาอยู่ไหนวะ เฮ้ย เขาดันซ้ายแล้วเพื่อน เฮ้ย นาย
First blood.
สวย ออกมา ออกมา
Double kill.
ออกมา ออกมาดิ ออกมา วงตายนะ ตายวง ทีมผมเริ่มฮึกเหิมแล้วว่ะคุณดู มาดิ ก็มาดิครับ
พบศัตรูแล้ว
กล้าดันมาไหมเล่า
First blood.
เพื่อนไม่เอาอะไรเลย
Double kill.
เอาว่ะ กลับมาสามสามละ คนนี้มันไม่เล่นแล้วอ่ะคนดู ตอนนี้เหมือนแบบสี่สามอ่ะ ถ้าชนะได้ทีมนู้นอายนะ ทีมนี้สามคน ทีมนู้นสี่ ทีมนู้นมีแต่ตึงๆ รู้มันจะปาระเบิด มีตัววิ่งมา ปึ๊บ
First blood.
ดาว ปึ๊บ เฮ้ย สวย เอาว่ะ คนดู หลังเข้าเพื่อน
Double kill.
สวย เหลือข้างบน โดด โดดแล้ว โดดแล้ว เอาไปหนึ่งไลค์ เอาเรื่อง เอาเรื่อง สวัสดีทำไมครับ กำทองกับ เอ่อ ชุดดำ ชุดดำอะไรนะ มาเฟียเหรอ โอ้ย โอ้ย โดนแล้ว เขาจะจำ จังหวะนี้กำทอง กำทองเขาชาร์จ โดน กำทองทำไง สวย กำทองไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ โอเคครับ คนดูก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่จะมาเรียนแบบบาวันอะไรอย่างเงี้ยครับ มาเป็น เขาเรียกว่ามาเป็นเล็บเท้าบาวันครับผม ก็บ๊ายบายครับ